คุณอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้น รบกวน เล่าให้ผมฟังอย่างละเอียดด้วยครับ
คือวันนั้นที่พี่เจตกลับมาจากเมืองนอก เพราะพ่อของพี่เจตตาย และเรื่องที่ทำให้พี่เจตโกรธก็คือ การที่นายใหญ่ชาติพลขึ้นมาเป็นหัวหน้าแก๊งสมิงดำแต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ เรื่องที่ทำให้พี่เจตโกรธที่สุดก็คือ การแต่งงานของนายหญิงจันฉาย กับนายใหญ่ชาติพล
แกเป็นใคร ต้องการอะไร
ข้าคือชัยสิทธิ์พ่อของแก ข้ามีแต่ดวงวิญญาณต้องโทษ เตะเตะเร่ร่อนในยามกลางคืน ส่วนกลางวันข้าถูกจองจำ เจษฎาช่วยพ่อด้วย ตามที่เล่ากันว่า พ่อตายด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนั้น มันไม่จริง มันเป็นเรื่องที่ไอ้โกหกปิ้นป้อนนั่นกุขึ้นเพื่อหลอกทุกคน ความจริงแล้ว โรคที่กัดกินหัวใจพ่อของแกคือ คือไอ้คนที่กำลังคุมแก๊งเราอยู่ตอนนี้ ชาติชั่วนั่น มันเป็นคนวางแผนทุกอย่าง แถมมันยังหลอกให้แม่แก หลงมันจนเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกไปหมด และมันยังมีหน้าขึ้นไปเป็นหัวหน้าแก๊งอีก นี่สินะ ความโลภที่อยากจะได้อยากจะมี มันฆ่าได้แม้กระทั่งพี่ชายแท้ๆของมันเอง แต่อย่าไปโกรธแค้นอะไรแม่ของแกเลย เพราะเรื่องนี้ แม่ของแกเขาไม่ผิด พอตลอดทุกคืน แม่ของแกเขาก็ทุกข์ทรมานมากพออยู่แล้ว
ได้ครับพ่อ ผมจะจำคำที่พ่อพูดไว้ ไอ้ชาติชั่ว จะเริ่มทำตามคำขอของวิญญาณพ่อเลยนะ จำคำกูไว้ให้ดี
พลอยพี่ว่านะคุณเจษฎาเนี่ยนะเขาไม่ได้จริงจังอะไรกับแกเลย เขาแค่ยังหนุ่ม ยังแน่น เลือดร้อน สาวสาวหมายปองทั่วทั้งพระนคร พี่ว่านะสักวันหนึ่งเขาจะต้องทิ้งเธอไปแน่
นี่พี่เอาอะไรมาพูด เราสองคนรักกันมาก จะเป็นไปได้ยังไงที่คุณเจษฎาจะเป็นแบบนั้น
พลอย แต่ที่พี่เตือนแก เพราะพี่เป็นห่วงแก
เจษฎายังถูกวางตัวให้เป็นหัวหน้าแก๊งสมิงดำคนต่อไป ลูกเชื่อเหรอว่าเขาจะรักและจริงใจกับลูกจริง
คุณพ่อคะแต่ลูก
ๆไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น พ่อขอสั่งห้ามไม่ให้แกไปยุ่งกับไอ้เจษฎาเป็นเด็ดขาดเข้าใจไหม
เมื่อเช้านี้ คุณเจตเข้ามาหาลูกที่ห้อง ขณะที่ลูกกำลังนั่งปักผ้า เขาพูดจาแปลกๆลูกไม่เข้าใจเลยค่ะ
ไหนเล่าให้พ่อฟังสิ
พลอย พลอยเคยสูญเสียบางอย่างที่สำคัญมากๆไหม เสียไปทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร <laughs> คนอื่น เอาแต่พูดว่าเพราะมันถึงเวลาที่ต้องสูญเสีย แต่จริงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
แล้วมันเป็นแบบไหนล่ะคะ
มันเป็นเพราะไอ้ชั่วที่ไหนไม่รู้ต่างหากล่ะที่พลาดมันไป แบบเนี้ย ต้องเอาคืนใช่ไหม ที่ต้องแก้แค้นใช่ไหม กับสิ่งที่มันพลาดไป ใช่สิ ต้องแก้แค้น
พอดีลูกสาวผมเล่าให้ฟังว่า คุณเจจะแก้แค้นแก้แค้นใครสักคนนี่แหละครับ
งั้นฉันก็ฝากคุณทัศนัยช่วยไปสืบให้หน่อยนะว่าใครกัน ที่เจตมีเรื่องแค้นเคืองด้วย
ได้เลยครับนายใหญ่งั้นผมขอตัวละครับ
เคยแสดงละครไหม
แสดงละครเหรอครับ ก็เคยนะครับแต่เรื่องมันนานมาละตั้งแต่ผมยังเด็ก
แล้ว เคยรับบท ที่ต้องฆ่าคนสำคัญบ้างปะ
นี่เจ ถามอะไรไร้สาระแบบนั้น แม่ว่าลูกไปฟังเพลงเต้นรำทางนู้นจะดีกว่านะ
ได้ครับแม่ ไปก็ไป
แล้วผมจะรู้ได้ยังไง ว่าใคร คือคนร้ายตัวจริงกันแน่
เอาล่ะเอาล่ะ เนื่องในวันนี้เป็นวันสำคัญ ผมจึงมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคุณอาสุดที่รักของผม ผมหวังว่าคุณอาเนี่ยจะชอบของขวัญชิ้นนี้ จนไม่มีวันลืมเลยแหละครับ
เป็นยังไงบ้างคุณพี่
ทำไมเหล้านี่มันรสชาติแปลกๆอ่ะ
อย่างมันยังว่ารู้ว่าเราแอบใส่ยาพิษให้มัน
โอ๊ยน้องเลวที่แกวางยาฉันเหรอ
อยู่ตรงนี้
เกิดอะไรขึ้นคะ
มึงหัวเราะอะไรกัน
เดี๋ยวค่ะ
ทั้งที่เราก็ได้ทุกอย่างครอบครองแล้ว แต่เรากลับ ไม่รู้สึกดีใจเลยสักนิด หรือว่า เพราะความเลวทรามต่ำช้าของเรา ที่ฆ่าพี่ชายตัวเอง เพียงเพื่ออำนาจแค่นี้เหรอ
แม่เป็นเมียน้องชายของตัวเอง แต่ที่ร้ายกว่านั้นนะนะ ผมต้องจำใจยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของผม
หยุดนะเจ ถ้าพูดจาแบบนี้แม่คงต้องเรียกให้คนอื่นมาจัดการกับลูก ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรกันน่ะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
เจทำไมถึงได้ใจดำอำมหิตขนาดนี้
ใจดำอำมหิต มันก็เหมือนกับแม่ที่ฆ่าผัวตัวเอง แล้วมาแต่งงานกับน้องชายผัวตัวเองนั่นแหละ
เจษฎา อย่าลืมที่เคยสัญญากันไว้ ดูสิว่าแม่แกตกใจแค่ไหน เข้าไปปลอบและพูดกับแม่ดีดี เจษฎา
ผมขอโทษนะครับแม่ ผมขอโทษจริงๆ แม่กลับไปพักผ่อนนะครับ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
เจษฎายิง เจษฎายิงทัศนัยตายค่ะ
ก็ผัวตัวเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนฆ่า
เป็นฉันนะไม่อยู่แล้วโลกเนี้ยไปตายไปเลยดีกว่า
พ่อของน้องสาวผมตาย จะเป็นฝีมือของใครไปได้วะ
จะไปกันใหญ่แล้วนะ มันไม่ใช่ฝีมือของคุณชาติพลหรอก
งั้นก็บอกมาดิว่าใครเป็นคนฆ่าน้องกับพ่อผม
เอาล่ะใจเย็นก่อน ถ้าแกอยากรู้แล้วก็ตามฉันมาฉันจะบอกแกเอง กันฉายออกไปรอข้างนอกไป ตอนเนี้ย ขอให้แกเชื่อใจฉันไว้ก่อน ฉันจะจัดการต่อสู้ระหว่างแกกับไอ้เจษฎาขึ้น สู้กันแบบตัวต่อตัวหมัดต่อหมัด แต่ฉันจะเตรียมมีดอาบยาพิษไว้ให้ เมื่อแกหาจังหวะดีๆได้แกก็แทงมันเลย แต่ฉันว่าเราควรมีแผนสำรองไว้ก่อน เอาเป็นว่า ฉันจะใส่ยาพิษลงไปในแก้วของมัน สุดท้ายแล้วอะยังไงไอ้เจษฎามันก็ตายอยู่ดี ขอแค่แกเชื่อใจฉันและทำตามที่ฉันบอกก็พอ
แล้วตอนที่มันไปซื้อของ มันดันถูกลอบยิง พี่เจตก็เลยรู้ตัว ก็เลยต้องรีบกลับมา
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่คุณเจษฎากลับมา
มึงฆ่าพ่อของน้องสาวกูไง
พ่อมึงคิดร้ายกับกูอ่ะ กูเลยพลาดพลั้งไม่ได้ตั้งใจ ส่วนเรื่องพลอยพิลา กูไม่ได้ทำ
มึงบอกว่ามึงไม่ได้เป็นคนทำเหรอ มึงรู้ไหมว่าน้องสาวกูตายได้ยังไง น้องสาวกูอะฆ่าตัวตายก็เพราะมึง
แล้วมึงจะให้กูทำไงวะ
มึงมาสู้กู หนึ่งต่อหนึ่งแบบลูกผู้ชาย จนกว่าจะมีใครคนนึงต้องตาย มึงตกลงไหม
กฎกติกาก็ง่ายๆ
สู้กันในทุกอย่างที่แกมี
จนกว่าอีกคนจะหมดสภาพไป
เอาล่ะ เริ่มได้ ดีมาก พวกแกสองคนนี้สู้กันได้สมกับที่อยู่กับแก๊งสมิงดำของเราจริงๆ
รอผมชนะก่อน แล้วค่อยดื่ม
ฉันจะดื่มแก้วนี้แทนลูกเอง
อย่า
พี่เจบอกกับผมไว้ว่า สุดท้ายแล้วทุกอย่างคือความเงียบ
ถ้าเชคสเปียร์ ฟื้นใช่ไหมอาจารย์จ๋องฟื้นขึ้นมา และได้เห็นละครเรื่องนี้คงมีงอน แต่อาจารย์ว่าถ้าเชคสเปียร์ฟื้นขึ้นมาคงมีดีใจ แล้วได้ comedy อีกเรื่องแทน tragedy ครูให้กำลังใจนะคะครูคิดว่าคนที่ทำงานละครจะไม่รู้เลยว่าละครเนี่ยมันยากมันเหนื่อย เหนื่อยไหมไม่เหนื่อย เหนื่อยไหมไม่เหนื่อย มันยากมันเหนื่อยมันเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ดูนะคะปรบมือให้กับน้องๆนะ